สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ชม บรรยากาศ activity ต่างๆ และการแสดงของพวกเขาทั้ง ห้า วงจาก Pepsi Big Five Band Hunt ใน Big Mountain Music Festival กันไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราจะคั่นด้วยตอนพิเศษสักหนึ่งตอน ซึ่งผมว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กับหลายๆ ตอนที่ผ่านมา ใน Big Mountain Music Festival ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่เรามีเพลงประจำงานนะครับ ซึ่งผู้ที่แต่งก็คือคุณต้าจาก Paradox แล้วก็วง Paradox ก็เป็นผู้ทำดนตรีแล้วก็บันทึกเสียงทั้งหมดโดยมีดานโดฟีนมา featuring ด้วยนะครับ ในเมื่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามีเพลงประจำงาน ดังนั้น ความต่างกันในเรื่องสไตล์เรื่องแนวทางดนตรีของ ห้า วงจาก Big Five Band Hunt เนี่ยถ้าจับให้มาอยู่รวมกันในเพลงเดียวกัน ก็ดูน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และบังเอิญเหลือเกินนะครับหนึ่งในทีมงานของเราเนี่ยก็คือคุณปิง ซึ่งก็เป็นทั้งนักดนตรีนะฮะเคยมีซิงเกิลออกมาติดอันดับชาร์ตที่ Fat Radio เคยทำภาพยนตร์เป็นผู้กำกับด้วยนะฮะจากเรื่องเพื่อนไม่เก่า แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จักเขามากที่สุดเนี่ยผ่านจาก โปรเจกต์รู้สู้ flood ในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับเขาก็คือผู้ที่ดูแลโปรเจกต์รู้สู้ flood นี่เอง คุณปิงเนี่ยเป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งผู้กำกับ ดังนั้นเราก็เชิญคุณปิงมาร่วมกับน้องๆจาก Big Five Band Hunt เริ่มด้วยการมาช่วยกันทำเพลงมันใหญ่มากเพลงประจำ Big Mountain Music Festival ครั้งนี้เนี่ยขึ้นมาใหม่ในแบบของพวกเขาเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าสนุกทีเดียวฮะที่ ห้า วงจาก ห้า พื้นเพแล้วก็ ห้า แนวทางดนตรีต้องมาร่วมกันทำเพลงเพลงเดียวกัน แล้วก็เนื่องจากคุณปิงก็เป็นผู้กำกับด้วย เราก็เลยให้เขามาทำหน้าที่กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจของทั้ง ห้า วงอีกด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามาร่วมโปรเจกต์ Pepsi Big Five Band Hunt เที่ยวนี้เนี่ยโอ้โห นอกจากจะได้พบกับผู้คนมากมาย ได้ฝึกปรือตัวเอง ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆ คราวนี้จะได้ทำมิวสิกวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆด้วย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ครบเครื่อง วันนี้เราจะไปดูกันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ยก็ถามไอ้ปื้ดดิปื้ด ไม่ใช่
ผมจะรู้เลยนี่ผมนอนวัดมาเนี่ยสามวันแล้ว
สวัสดีครับ ก็ วันนี้เราจะ มา คุยเรื่อง มิวสิกวิดีโอที่ทุกวงทั้งห้าวงจะ ทำร่วมกัน เนาะ ก่อนอื่นเราจะบอกก่อนว่าเรามีเพลงให้ฟังนี่คือเพลงของงานงานนี้มันใหญ่มากก็เขียนโดยพี่ต้าพาราดอก นี่คือเพลงที่เราจะทุกคนจะได้ร่วมร้องแล้วก็ทุกคนจะได้อยู่ใน เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้เดี๋ยวลองฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเราจะทำมันยังไงนะลองฟังดู
ยังยัง
ยัง
พี่เจมส์มาถึงในเฟซ
อ่า
ผมคิดถึงแม่
อ่านี่คือเพลง ก็เราสตาร์ทกันที่การหา character ก่อนเพราะตอนแรกเราจะต้องทำ เอ็ม วี ร่วมกันเราจะต้องแบ่ง part เพลงอะไรเงี้ยแต่เราอยากได้สิ่งที่เป็น character ของแต่ละวงจริงๆเดี๋ยวตัวเพลงนี้มันจะถูกนำไป arrange เนาะในในแบบของแต่ละวง แล้วเราจะ หาวิธีการจับมันมารวมกัน เราต้องการจะบอกว่าดนตรีไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามอยู่ในแนวไหนของโลกซอกไหนของโลกก็ตามมันคือดนตรีเหมือนกันพื้นฐานแล้วมันร้อยเป็นเพลงเดียวกันได้ เราอยากจะให้ทุกคนลองทุกวงลองคิดเพลงที่สามารถบอก character ของวง ได้ว่าวงนี้ character แบบนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะให้ present เพลงนี้อ่ะเพลงที่เราคิดเนี่ยนะออกมาในรูปแบบของรู้จัก Air Band ปะ Air Band เนี่ยมันจะไม่มีเครื่องดนตรีเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องดนตรีเลยไม่ได้พูดถึงอะไรเราพูดถึง look พูดถึงภาพพูดถึงสิ่งที่เห็นอย่างเดียวเลยเลยแล้ว Air Band เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็น character ของทั้งห้าวงเนี้ยค่อนข้างชัด
Four three two one Just stop. Up, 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 up.
รารารามานาไปลางานคุณป้าไปไปมันใหญ่มากเราไปเชียร์ Double tap
โอเค ใช้โต๊ะใช้โต๊ะ
One, two, three, four.
นี่เสียงตีไหมครับ เสียงตีมันอยู่ในนี้ฮะ
โอ้
ดีไหมฮะ
อันนี้ท่อนไหนแล้วครับ
คุณได้ยินแล้วคุณ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดี
เพียงเธอจะกินมันรักทำได้ไหมใจมันรักให้ไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
On n'y arriverait jamais si on n'avait pas votre aide. On aimerait vous remercier. Notre rêve s'est réalisé. On n'en serait même pas là si vous ne nous aidez pas. On aimerait vous remercier. Notre rêve s'est réalisé. Réalisé. Un, deux, trois, quatre.
ก็อยากจะถามดวงดาว ฉันเติมมีความฝัน ขอบฟ้าไปสู่ฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกันมาจุดไฟรักกับฉันเติมมีความฝันด้วยกันบินข้ามขอบฟ้าไปสู่ฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกัน
เราเข้าใจขึ้นมาทันทีเลยหลังจากที่เราเห็น Air Band ปุ๊บเรารู้เลยว่าทำไมห้าวงนี้ถึงเข้ารอบ แล้วทำไมห้าวงนี้ถึงได้รับคัดเลือกเพราะว่าแต่ละวงมันมี เอกลักษณ์ของตัวเองจริงๆ ตัวเพลงมันใหญ่มากเนี่ยมันเป็นเพลงที่พูดถึงพลังดนตรีของวัยรุ่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราอยากจะแบ่ง part ออกเป็นห้าส่วน เพื่อให้แต่ละวงเนี่ยได้มีพื้นที่ในการแสดง อ่า character ของตัวเองก่อน แล้วค่อยมาขมวดรวมสุดท้ายว่าอ่าเขาคือนักดนตรีเหมือนกัน เราเลยทดลองให้เขาได้ arrange เพลงในแบบของตัวเองก่อน วันนี้โจทย์ที่เราให้คือเราเอาเนื้อเพลงมันใหญ่มากท่อนฮุกอย่างเดียวเนี่ยเอา ให้เขาได้ไปดีไซน์ในแบบของตัวเองดู
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่
ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมาย
เพราะมันฝันรวมกันแล้วมันใหญ่ม
ต้นมือมันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่
ระเบิดพลังให้ฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายเราเมื่อฝันรวมกัน แล้วมันใหญ่มาก
ระเบิดพลังแห่งฟ้า แห่งฟ้า Yeah, yeah, yeah.
โอเคถ้าจะดูก็ขยับเข้ามาเช็คแต่อย่ามาใกล้มากอาจหมุนเป็นทอร์นาโดของมันใหญ่มากใครบอกว่ายาก featuring like a hi-fi stereo
ระเบิดพลังแห่ง เอาอีกรอบ
Double tap เราก็โยนให้เขาเลยว่าสมมุติผมให้คุณ สิบหก ห้องคุณเอาไปทำอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็ทำได้ดี เขาก็ ไปดีไซน์รูปแบบคือ Double Tap เป็นวงที่ entertainer ขั้นสุดๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ ค่อนข้างจะไว้ใจมากกับ สิบหก บาร์ที่เขาจะได้ไป Little Eye เขาก็ค่อนข้างชัดว่าดนตรีเขา easy listening เขาก็จะไปปรับลายกีตาร์จากที่กีตาร์เล่นตีคอร์ดปกติเขาก็จะไปเกาเป็นอะคูสติกแทนอะไรเงี้ย Alarm nine เองก็เขามีทักษะทางด้านการจูนเสียงปรับคีย์กันได้หาคีย์ในตัวเอง แล้วก็ ถ่ายทอดออกมาเป็น a cappella ในแบบของเราก็โอเค Scooter เหมือนเป็นรุ่นน้อง ตอนนี้น้องๆสี่คนที่มาเนี่ยเขาเด็กสุดเลย character เขาเด็กมากแล้ว พอเขาต้องทำอะไรคนเดียวเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยแข็งแรง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเคลื่อนไหวพร้อมกันทั้งสี่คน อย่างเมื่อกี้เราให้เราร้องเขาร้องเขาลองร้องท่อนฮุกดู เราพบว่าพอเขาเคลื่อนไหวพร้อมกันสี่คนปุ๊บอะมันมีมวลก้อนของความสดใสความน่ารักออกมาทันทีเลยเนี่ยแหละคือจุดเด่นที่สุดของ Scooter ในขณะที่ Unfamine มันมาชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาคือ pop rock band ที่เต็มวง เสียงร้องผู้ชายน้องผู้ชายน้องเจมีพลัง เดี๋ยวจะต้องลองจูนคีย์กันดีไหมเราลองหาคีย์ที่มันที่มันน่าจะร้องทุกคนได้ร่วมกันดีกว่า
จะทำอย่างไร คนที่มีมากมายจะทำอย่างไรต่างคนก็มีความต่างในวันที่เราจะทำให้มันเปลี่ยนไปในวันที่เรา พร้อมมาอยู่ด้วยกัน
จะเป็นอย่างไรหากรวมได้เป็นหนึ่งเดียวเจอกันเรามารวมกันแล้วมันยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่มีมากมายมารวมพลังสร้างในสิ่งที่ฝัน
จุดหมาย
เดียวกัน
จะไกลสักไกลแค่ไหน
พร้อมยอม
รวมกันโลกเดียว
กันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่และเปิดพลังให้ฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายและ ฝันรวมกัน แล้วมันใหญ่มาก
แล้วก็เริ่ม
ก็ไป
เป็นอีก โอเคถ้าจะดูก็ขยับเข้ามาเช็คแต่อย่ามาใกล้มากเราจะหมุนเป็นทอร์นาโดของมันใหญ่มากใครบอกว่ายาก Featuring like a hi-fi stereo
อ่าแล้วก็เต็ม Yeah เอน่าจะพอไหวไหมถ้าอย่างนั้นน่าจะพอพอได้ปะพอได้เนาะอ่ะ ประมาณนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองไปทำไกด์ในคีย์ A มาให้ฟังดูแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับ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 กันทีนึงอ่ะโอเคจากที่เห็นครั้งแรกเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเชื่อว่าตัวตัวเพลงอ่ะอ่าจะไปรอดแล้วเพราะเมื่อกี้จากที่ลองซ้อมร้องท่อนฮุกพร้อมกันทุกวงเราเห็นเลยว่าพอร้องพร้อมกันปุ๊บมวลมันมาแล้ว เพลงมันด้วยด้วยด้วยบีทของเพลงมันปลุกใจอยู่แล้วเมื่อคนร้องจำนวนมากร้องพร้อมกันมากขึ้นเราค่อนข้างเห็นภาพว่ามันจะยิ่งใหญ่แน่นอน